สวัสดีครับครูหนอนฮะวันนี้เรามาพูดเรื่องแก่นแท้ขุนช้างขุนแผนคือพูดกันไปเรื่อยว่าขุนแผนเป็นพระเอกนะแล้วก็เป็นพระเอกที่ไม่น่าชื่นชมเลยเพราะมีเมียเยอะชิบหายเจ้าชู้ชิบหายขุนแผนเจ้าชู้จริงไหมจริงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเลยรายละเอียดที่มาของเมียแต่ละคนเนี่ย แต่ขุนช้างขุนแผนมันไม่ได้แต่งมาเพื่อยกย่องขุนแผนชื่อยังเอาชื่อขุนช้างขึ้นก่อนเลยชื่อขุนช้างขุนแผน เขาแต่งมาเนี่ยแก่นของมันเนี่ยก็คือว่าให้เห็นการต่อสู้ของคู่นี้มันคือการต่อสู้ระหว่างชนชั้นระหว่างคนที่เกิดมาเนี่ยโชคชะตาวาสนาดีอย่างขุนช้างเกิดมาแล้วบ้านแม่งก็รวยขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันถามว่าทำไมไอ้ ขุนศรีวิชัยเนี่ยพอขุนช้างมาเกิดแล้วเนี่ยทำไมบ้านรวยขึ้นทุกวันทุกวันตำแหน่งก็ยังเป็นขุนศรีวิชัยเท่าเดิม สิ่งที่ในเรื่องเขาไม่เขียนบอกไว้เนี่ยคือขุนศรีวิชัยมันเป็นพ่อค้าด้วยคือขุนนางในสมัยอยุธยาสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ย สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยต้องการมากๆเนี่ยมันไม่ใช่เบี้ยหวัดเงินปีแต่สิ่งที่ต้องการเนี่ยมันคือ สายสัมพันธ์กับทางราชการของเนี่ยเวลาส่งไปขายต่างประเทศเนี่ยนะฮะมันจะต้องขายผ่านพระคลังเท่านั้นซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นสองกรมก็คือกรมท่าซ้ายกับกรมท่าขวาเดี๋ยวไอ้เรื่องพวกนี้รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมพูดอีกทีหนึ่งนะแต่เอาตรงนี้ก่อนก็คือขุนศรีวิชัยเนี่ยที่รวยขึ้นทุกปีทุกปีเนี่ยเพราะว่าขุนช้างมันเป็นคนมีบุญนะเกิดมามันก็ได้ดิบได้ดีแล้วพ่อก็เอาไปถวายตัวกับพระพันวษานะมันก็ได้เป็นขุนนางโดยที่ไม่ต้องทำหาอะไรเลยก็คือมันโชคดีอะนะในขณะที่พลายแก้วเนี่ยมันเกิดมาเนี่ยพ่อมันตายเนี่ยนะ ถูกลดฐานะเนี่ยลงไปเป็นไพร่ไปอยู่กับแม่เนี่ยแล้วมาบวชศึกมาเนี่ยมาไต่เต้ารับราชการเนี่ยคือตอนก่อนจะศึกเนี่ยครัวคงวัดแคเนี่ยเตือนไว้เลยว่ามึงจะเตือนมึงจะศึกไปให้เขาสักข้อมือหรือหวา เตือนอย่างนี้เลยนะทีเนี้ยเขาต้องการให้เห็นว่าคนในสังคมไทยเนี่ย มันมีโอกาสถ้าคุณรู้จักใช้วิชาความรู้ความสามารถเนี่ยคุณก็จะได้ดิบได้ดีเหมือนขุนแผนซึ่งตอนท้ายเรื่องเนี่ยเป็นพระสุรินทร์ลือชาก็คือใช้ความรู้ความสามารถไต่เต้าขึ้นมาแข่งกับขุนช้างเนี่ยซึ่งมันโชคชะตาวาสนาดีโดยมีนางพิมพ์หรือนางวันทองเนี่ยเป็นเป้าหมายของการแข่งขันทีนี้พอพูดอย่างเงี้ยเอาอีกแล้วไอ้พวกชังชาติแม่งก็บอกอันเนี้ยมองผู้หญิงเป็นวัตถุนู่นนี่นั่นมาเป็นเป้าหมายของการแข่งขันคือได้เขียนให้ไอ้คู่เนี่ยมันแข่งกันรับราชการน่ะมึงจะอ่านไหม ทีนี้ว่าด้วยความเจ้าชู้ของไอ้พลายแก้วหรือขุนแผนเนี่ยนะ มันอย่างนี้เมียคนแรกเนี่ยนางพิมเนี่ยมันไม่ได้ทำไปด้วยความเจ้าชู้มันทำด้วยความอยากลองของมันคึกคะนองคือมันเรียนกับอาจารย์เนี่ยแล้วมันมีวิชามีอะไรพวกเนี้ยแต่ไอ้ตรงนั้นมันไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าเอาเข้าจริงเนี่ยไอ้พลายแก้วตอนที่สึกจากเณรชั่วคราวแล้วไม่มีอะไรกับนางพิมเนี่ยมันเหมือนมันไปลองวิชาคือมันร้อนวิชาไปลองวิชาแล้วพอมันได้นางพิมครั้งแรกเลยนะมันหายหัวไปเลยนะเว้ยมันไม่ไปให้นางพิมเห็นหน้าอีกเลยจนนางพิมเนี่ยต้องไปตามเนี่ยทีแรกให้นางสายทองไปตามไอ้เณรแก้วเนี่ยมันจะฉันนมมาสายทองแทนของหวานเนี่ยแล้วก็ไอ้ตอนที่พอตามมาแล้วเนี่ยนะไอ้ ฉากที่ นางพิมไปตามที่วัดแคเนี่ยแล้วได้มาแล้วเนี่ยพอมีอะไรกับนางพิมคืนนั้นแล้วเนี่ยพลายแก้วไปมีอะไรกับนางสายทองเนี่ยไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่ความคิดของคนเจ้าชู้นะ มันคือความคิดเนี่ยตอนก่อนที่จะมีอะไรกับนางพิมเนี่ยพลายแก้วเคยติดสินบนนางสายทองไว้หนึ่งชั่งว่าถ้าช่วยให้มีอะไรกับนางพิมสำเร็จเนี่ยจะจ่ายเงินให้หนึ่งชั่งแล้วหนึ่งชั่งสมัยนั้นเนี่ยมันมหาศาลแค่ไหนรู้ไหมสมัยนั้นเนี่ยข้าวมันถังละสลึงเนี่ย4 สลึงเป็น1 บาท4 บาทเป็น1 ตำลึง20 ตำลึงเป็น1 ชั่ง1 ชั่งเนี่ยซื้อข้าวได้320 ถัง ไอเณรแก้วไอพลายแก้วมันจะเอาปัญญาที่ไหนหาเงินตรงนั้นมาให้นางสายทองมันก็เลยเข้าห้องนางสายทองเนี่ยแล้วอาศัยความรูปหล่อคารมดีนะเอานางสายทองทำเมียคือตอนแรกมันจะปล้ำเขาอะแล้วนางสายทองก็บอกว่าไม่ต้องปล้ำถ้าได้ฉันแล้วเลี้ยงฉันไหมถ้าเลี้ยงฉันเดี๋ยวฉันจะยอมให้ดีๆแล้วมันก็บอกว่าเลี้ยงนางสายทองก็ยอมและฉากเนี้ยแม่งไอ้พลายแก้วล่มปากอ่าว ไปอ่านต้นฉบับนะคือพวกช้างชาติทั้งหลายแหล่เนี่ยไปอ่านต้นฉบับของจริงแล้วมันถึงจะรู้แล้ววรรณคดีไทยเนี่ยมันสนุกจะตายห่าอย่าไปฟังขี้ปากของไอ้พวกที่แม่งคลั่งฝรั่งแล้วมาเล่าให้ฟังดูนี่นั่นไปอ่านทีนี้ไอ้คนที่สามเนี่ยเมียคนที่สามของพลายแก้วเนี่ยมันคือนางลาวทอง นางลาวทองเนี่ยตอนนั้นเนี่ย พลายแก้วอาสาไปรบกับเมืองเชียงใหม่เพื่อชิงเมืองเชียงทองคืนมาทีนี้ไอ้ระหว่างที่พักอยู่เมืองเชียงทองเนี่ยคือทหารเนี่ยมันมีนิสัยที่มันอวดเบ่งมันเป็นกันมาทุกยุคทุกสมัยนะเวลามันไปเอาข้าวของใครเนี่ยบางทีมันไม่จ่ายเงินหรือบางทีมันจ่ายเนี่ยมันก็จ่ายตามเท่าที่มันอยากจ่ายซึ่งพวกแม่ค้าพ่อค้าก็ขาดทุนพลายแก้วสั่งไว้ว่าถ้าใครทำแบบนั้นเนี่ยจะลงโทษทางวินัยอย่างร้ายแรงมันก็เลยไม่มีใครเนี่ยที่กล้าแตกแถว พ่อของนางลาวทองเนี่ยเห็นว่าพลายแก้วเนี่ยเป็นคนดีมาช่วยคุ้มครองเนี่ยก็ไม่รู้จะตอบแทนพลายแก้วยังไงดีก็เลยยกลูกสาวคนเดียวเนี่ยให้ แล้ว พูดตรงๆนะ ถ้ามีคนมายกลูกสาวให้อะแล้วสวยด้วยนะยกให้ฟรีอะเอาไหม เป็นใครใครก็เอาเป็นผมผมก็เอานะแต่ทีนี้เนี่ยถามว่า พลายแก้วหรือขุนแผนเนี่ยเจ้าชู้จริงไหมเจ้าชู้จริงเพราะตอนที่มันเป็นขุนแผนแล้วเนี่ยเรามาแก้แค้นขุนช้างเนี่ยจะลักพาตัวนางวันทองไปเนี่ยมันเดินขึ้นเรือนแล้วมันเลี้ยวเข้าห้องผิด ไปเจอนางแก้วกิริยา นางแก้วกิริยาก็คือลูกพระสุโขทัยซึ่งเอามาขัดดอกไว้ที่ขุนช้างคือมายืมเงินขุนช้างไป15ตำลึงแล้วก็ไม่มีเงินจ่ายดอกก็เอานางแก้วกิริยาเนี่ยให้มาคอยรับใช้ขุนช้างไอ้ขุนช้างนี่ไม่ใช่ผู้ชายเจ้าชู้นะมันติดใจนางวันทองคนเดียวแต่สาเหตุที่ติดใจนางวันทองคนเดียวเนี่ย เดี๋ยวผมพูดในอีกคลิปหนึ่งนะคลิปนี้ยังไม่พูดขุนแผนก่อนขุนแผนเนี่ยมันคือจอมเจ้าชู้ตัวจริงเพราะมันเลี้ยวเข้าห้องผิดเจอนางแก้วกิริยาแล้วเนี่ยไม่ใช่นางวันทองแล้วทั้งที่มันจะไปลักพาตัวนางวันทองไปเนี่ยมันยังคิดว่าเอาเสียหน่อยก็ดี แต่ทีนี้เนี่ยผู้ชายไทยเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้ยกย่องขุนแผนนะไอการมีเมียเยอะๆเนี่ยไม่ได้ยกย่องเลยตอนผมเป็นเด็กเนี่ยผมจำได้ว่าแถวบ้านเนี่ยมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งเนี่ย ลำพังเลี้ยงตัวเองให้รอดเนี่ยยังเลี้ยงไม่ค่อยได้เลยแต่น้าเนี่ยเป็นคนคารมดีก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปจีบแล้วก็ได้สาวมาทำเมียชาวบ้านแถวนั้นก็นินทามากมายคือคนที่จะมีเมียน้อยเนี่ยซึ่งที่จริงบางทีมีเมียมากๆเลยนะ มันต้องเป็นพวกขุนนางขุนนางตอนที่เราเป็นระบอบเก่าเนี่ยแล้วตอนหลังเนี่ยนะสกุลบุญนาคเนี่ยที่เดิมเคยเป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่สมัยรัชกาลที่3ที่4ที่5มาตอนหลังๆเนี่ย ความยิ่งใหญ่เนี่ยไม่หลงเหลือแล้วเนี่ยมันมาจากแนวคิดเนี่ยแหละรักเดียวใจเดียวเนี่ยคือการที่ขุนนางเขามีเมียมากๆเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขามักมากในกามนะแต่เขามีเนี่ยเพื่อกระจายความเสี่ยงเกิดมีเมียคนเดียวแล้วไม่มีลูกชายเลยอ่ะใช่ป่ะก็ไม่มีผู้สืบสกุล เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะวิจารณ์อะไรเนี่ยนะมันต้องดูสภาพแวดล้อมดูบริบททั้งหมดอ่ะมันไม่ใช่พูดเอาแต่ปากแล้วไปจำขี้ปากฝรั่งมาด่าชาติตัวเองมันสมควรแล้วหรือ